하나 둘 셋 สวัสดีครั
สวัสดีคร บ
บเออสวัสดีครับทุกคนเออวันนี้เออเรากำลังดื่มเออมามากๆครับ
ชน ชนแก้ว
ชงแก้วเออ
อ่า
เออนี่เป็นไม่ใช่เหล้านะครับ เออนี่เป็นน้ำสำหรับสบายใจ อ่า เออสบายใจมากๆเออทุกคนก็อาทิตย์นี้ทุกคนมีความเครียดเกี่ยวกับงานใช่ไหมครับเราก็วันนี้มีความเครียดเยอะมากแล้ว
โอ้ยหวานเลย คือแบบเราก็เมาแล้วอยากดู อะไรตลกตลกอะ
ใช
น่ารัก
่
เออ
TikTok เลี้ยงตลกตลกไม่ใช่เลี้ยงตลกตลกสลัดสัตว์เลี้ยงตลก
สัตว์เลี้ยงตลกเมามาก
อ่ามากมากครับโอ้โห โอเคไม่มีพูดอะไรเลย เปิด TikTok ให้เลยครัับอ่า
เปิด TikTok ให้เลยคร บ
ห้องดังดังข้างในว่าโดดีดงลาดีดงลาดีดงแล้วมันเต้นบ่ตรง
อ้าวเบลทำ
เขาทำงานธนาคารหรือเปล่า
ลงทกลงทงเต้นโดดีดง
หยุด
เมื่อเห็นหน้ามนหาลังเถือกะมงเทงโมเทงมงเต้นโดดีดง
ขอจับหน่อยเขาก็รู้แล้วว่าอันเนี้ยตัง
น่ารักมาก
ลาดี
เออเป็นพานเนี่ย
ดีดงแล้วมันเต้นบ่ตรงลงทกลงทงเต้นโดดีดงเมื่อเห็นหน้ามนหาลังเถือกะมงเทงโมเทงมงเต้นโดดีดงลาดีโดดีดง
ใช่ใช่
ทำอะไร
โอ้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรอะ
<laughs> น่ารักมาก
แล้วตัวที่ขึ้นรถเนี่ยเขานิ่งเฉยๆอะ
เออ
เออ
ทุกคนครับ นี่มันตัวอะไรอ่ะ
ตัวอะไรอ่ะ
อยู่ดีๆ ผมก็เจอมันบนที่นอน ผมกับแฟนพยายาม search หาเท่าไหร่ก็ไม่พบคำตอบตอนแรกคิดว่ามันเป็นพยาธิแต่ไปดูแล้วมันก็
อืม วอมเหรอ อะไรอะ
โหเล็กทุ่มเล็กมาก
ไม่ใช่ พอจะมีใครรู้บ้างไหมครับว่ามันคือตัวอะไร ดูวิธีการเดินของมันสิแปลกมากๆเลย
ตุ๊ก เคยเห็นใหญ่ๆแต่ยังไม่เคยเห็นตัวเล็กแบบนี้
ตรงหัวมันจะเหมือนมีซี่แหลมๆออกมา ส่วนตรงหางมันหน้าตามันจะเหมือนตะขอ ใครรู้ช่วยบอกทีพวกผมอยากรู้มากๆเลยครับ
ที่ประเทศเกาหลีก็มีหรือเปล่า
ไม่แน่ใจอะ
น่า อ้าว โอ้
<laughs> โอ
ได้เหร้อ
ไม่ธรรมดาเลยอะ
เออ โอ้เก่งมาก
เอาเขา ใครสอนแบบเนี้ยโอ้โหเยี่ยมเลยอะ
เออ ฉลาดมาก
เขาเขาเองด้วย
อ้าวเขาแล้ว
ขอดูหน่อยได้ไหม
อ๋อนักนักนอนูสลากอไก่
อานักเหรออ่าฮะ
นักเออนัก
สวยอะสวยมาก
อ่าน่ารัก มาก
That is my baby dog. That is my baby dog.
โห
That is my baby dog.
แรงมาก
อืมอะไรอะม้าเหรอ
ชิวาวาชิวาวา
Baby dog. My baby dog.
โอ้
That is my baby dog.
รักจังเลยอ่ะ
Baby dog.
ดูตาดิ
เออ
My baby.
น่ารักมาก
น่ารัก
โอ้เก่งมาก
อ๋อ
พอมากด้วย
เห็นท่าเขาดิ
ลิงลิงได้เหรอ
เซ็กซี่มากเลยอ่ะเซ็กซี่ใช่ไหม
เออ
ตลกมากเลย
โอ้โหเก่งมาก
โหฉลาดเลยอะ เก่งกว่าผมแน่
ใช่ใช่
ทำน้ำมากด้วยอ่ะ
อืม เก่งมาก
หวัดดีเราบ่อพลอยนะ
ช้าง
อายุสี่ขวดเอ้ยสี่ขวบแม่
ช้างเด็กๆอายุสี่
อายุสี่
แม่ชอบ
ขวบ
ขวบ
มองว่าเราดื้อซน จริงๆแล้วเราก็ซนตามวัยของเราเนี่ยแหละ
เงยเขาชอบน้ำเล่นน้ำ
อย่าโกรธเราเลยนะ แต่เดี๋ยวก่อนเห็นเราอย่างเงี้ย อย่างล่าสุด แล้วก็สร้างความภาคภูมิใจให้กับแม่แม่เอฟ
โอ้เต้นด้วยโอ้เก่งมาก
ซีทุกคนนี่แหละ สุดท้ายนี้ก่อนที่จะจบคลิป อยากจะขอบคุณแม่แม่ เอฟ ซีทุกคน
น่ารัก
เออ
ที่ติดตามและสนับสนุนหนูจนมาถึงทุกวันนี้ขอบคุณมากๆนะคะ
โอ้ยน่ารักมากเลยอ่ะช้าง เขาก็เหมือนดีใจอ่ะ
อืม
อะไร
อ้าว <laughs> เอาเมลเมลเมลทำไมอะทำไมอะ
<laughs> ทำอะไรเป็นอะไร
เอาเอาตกใจอะไร
เกิดอะไรอ่ะ
เอาเอาเอาใจเย็นๆใจเย็นๆโอ้ใจเย็น
โอ้ย โอ้ยตกใจอะไรอ่ะ
ๆเอาเอาทำอีกครั้งเหรอ
คิดว่านะ
เอาเอาออกแล้ว
แมวตัวนั้นเมาแน่
นี่เป็นลิงเหรอ
อืมน่าจะใช่อ่ะ ไม่ใช่โคอาล่า อะไรอ่ะ
อ๋ออืมรู้จักรู้จักนี่ จูเออไม่ใช่ปักเป็น เป็ด
อ๋อ
ก็
ใหญ่มากเลยอ่ะ
เต้าทำไมใหญ่มาก
เต้าอะไรใหญ่ขนาดนั้นเลย ตัวใหญ่มากเลยอ่ะ
อ๋อ เออ ยังไม่เคยเห็นใหญ่แบบนี้
เหมือนใหญ่กว่าคนเลยอ่ะ
แฮมสเตอร์ อ้าว อุ้ย
ตรงกันใช่ไหม
ตกเออกัดโดนกัดเออโดนกัด
เราขอโทษนะ
ขอโทษเราขอโทษ
ถึงเธอไม่รักผม
ขอโทษแฮมสเตอร์เหรอ
แต่พัดลมก็เย็นดีนะ
น่ารัก
ในกระเป๋าไม่มีตังค์
ง่วงนอนหรือเปล่า
ในกะละมังมีแต่เรา
คิดถึงให้มาหา
<laughs> อะไรกันเรามาวิตละ
แต่ตุ๊กตาไส้ขาด
ตุ๊กตา
ข้าวต้มยังต้องมัด
แล้วเสื้อรัดมีปัญหาอะไรไหม
แสงแดดยังแยงตา
อะระหังสัมมาสัมพุทโธ
เออน่ารักมาก
ลงลิฟต์ยังต้องกด
แป๊บ ขอตดแป๊บนึง
ขอโทษแป๊บนึง
<laughs> ตดด้วยโอ้อะไรอ่ะ
มาเหรอโอ้โห
มีหมาแบบนั้นด้วยเหรอ
เออน่ารักมาก แรงมาก
น้องบายูลิงกระรอกสมาชิกใหม่บ้านนาชาค่ะ
อืม
น้องบายูจะมาช่วยดามใจและก็จะเป็นตัวแทนของพี่ๆทั้งสองด้วยนะคะ
อ่า
น้องบายูย้ายมาบ้านนาชาเมื่อเดือนพฤศจิกายนนี้ค่ะ
โหน่ารัก
บายูเป็นลิงกระรอกนะคะทุกคนเกิดวันที่สิบแปดเดือนกรกฎาคมปี
อืม ลิงชนิดไหนทำไมนิสัยแบบ
สองพันยี่สิบเอ็ดค่ะบายู
นิ่งเฉยๆอ่ะ
เออ
มือเขาจะเหมือนคนมากๆนะคะ มีเล็บแต่เล็บอยู่บนเนื้อค่ะตอนนี้บายูยังเด็กอยู่นะคะ
เหมือนคนจริง
ก็ยังกินนมอยู่ค่ะกินวันละสี่มื้อนะคะ
กินนมกินนม
สิบโมง บ่ายสอง หกโมง แล้วก็สี่ทุ่มค่ะนอกจากนมนะคะ
สี่มือ
บายูก็จะชอบกินกล้วยน้ำว้าด้วยนะคะ น้องมาจากเวชยันต์ฟาร์มนะคะ
โอ้โห
เวลาเช่าน้องออกมาเล่นเนี่ยก็จะใส่แพมเพิร์สให้ชั้นหนึ่ง แล้วก็ที่เห็นเป็นการ์ตูนเนี่ยเป็นปลอกทับ
เขาใส่อันนี้ด้วยกกนอ่ะ ก
โอ้
ค่ะบายูเขาเป็นลิงที่ติดคนมมากๆนะคะ
กน
เขาก็จะเกาะแขนเราแบบนี้ได้ทั้งวันเลย
นอนดู
อ่า
ค่ะ นอนบ้างตื่นบ้างนะคะ แล้วเขาก็จะดูดนิ้วตัวเองเหมือน
น่ารักมาก
baby ด้วยนะทุกคน เขาจะไม่ค่อยกระโดดไปเล่นที่อื่นนะ
น่ารักมากเลย
อืม
คะ เขาจะอยู่ติดกับเรามากๆนะคะ บายูก็เป็นเหมือนโอกาสที่สองของอาชานะคะ จริงๆบายูมาสักพักแล้วแต่ชาเพิ่งจะทำใจทำคลิปได้ ยังไงก็ฝากบายูไว้ในใจด้วยนะคะ ถ้าอยากดูคลิปอะไรก็เม้นบอกได้เลยนะ
เออ
น่ารักมากเลยอะ
ใช่ไหม
อะไรอะสิงโตเหรอ หรือ tiger
โอ้โตเร็ว อ๋อไม่ใช่โต น่ารัก
เฮ้ย เชี่ย ยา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 
โอ้ต้นกัน <laughs> กันนิ้วอ่ะ
นี่เป็นม้าชีบาใช่ไหมครับ
ใช่ใช่สิบา
ทำไมยิ้ม
It's my first night out with you.
ชามกับ
Treat
เพอร์เชียน
me right and buy me shoes. Let me be your
<laughs>
fantasy. Play with me.
<laughs>
Can I call you baby?
โอ้
Can you be my friend?
อ้าวเขาชอบ
Can you be my
เขาอา
มนุษย์
love
อาจจะดูแลตั้งแต่เกิด
เออ
เขาคิดว่าเขาเป็นคุณแม่หรือเปล่าใช่ไหม
ใช่ใช่
ไม่ดื้อเลยอ่ะไม่กลัว
น่ารัก แต่ถ้าเจอ เขาจริงก็น่าจะกลัว
ใช่ใช่เราอาจจะ
เออเพราะว่ายังไม่ยังไม่เคยยังไม่เคยจับโอเค
สัมผัสสัมผัสไม่ได้
เออเมาครับเออ ว่า ทุกคนสนุกดีใช่ไหมครับ
อ่า
เออเออไม่มีพูดอะไรเลยเออ เราจะไปดื่มต่อนะครับเจอกันครั้งหน้าครับทุกคนบ๊ายบายสวัสดีคร
จริงจริงด้วยกันครับสวัสดีครับ
ับ
อ่า อ่า